ช่วงนี้มาถึงเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะคุณผู้ชมยศขานะคะ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผู้ผลิตนมไทยเดนมาร์กเป็นอีกหนึ่งองค์กรค่ะ ที่ใส่ใจถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคและพนักงานนะคะ โดยเฉพาะมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสCOVID-19
ครับผมตามที่ได้รับมอบหมายจากนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการ ทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยให้สำนักงานองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยทั้ง 5 ภาคนะครับได้แก่ภาคกลางโรงงานนมจังหวัดสระบุรีภาคใต้โรงงานนมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงงานนมจังหวัดขอนแก่นและภาคเหนือตอนล่างนะครับโรงงานนมจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ยังมีภาคเหนือตอนบนโรงงานนมจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมใจกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสCOVID-19 นะครับโดยดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันไวรัสCOVID-19 ในพื้นที่อาคารสำนักงานและก็ในส่วนของโรงงานนอกจากนี้ยังได้มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดให้กับพนักงานที่เดินทางมาปฏิบัติงานและบุคคลภายนอกที่เดินทางเข้ามาติดต่อประสานงานต่างๆภายในสำนักงานอสคทั้ง 5 ภาคครับโดยทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยและต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดไข้ไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสและเพิ่มเติมสำหรับบุคคลภายนอกนะครับต้องลงบันทึกในแบบฟอร์มการเปิดเผยสุขภาพของตนเองด้วยครับ
และภายในทุกสำนักงานนะคะ ยังมีสบู่ล้างมือและจุดบริการเจลแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% ให้กับพนักงานและบุคคลภายนอกอย่างพอเพียง โดยเจลแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% นั้น ผลิตจากนมเสื่อมคุณภาพ ซึ่งนำมาใช้ทำความสะอาดพื้นผิว อุปกรณ์เครื่องมือในโรงงานและห้องปฏิบัติการ ของโรงงานผลิตนมไทยเดนมาร์กได้เป็นอย่างดีสำหรับมาตรการดังกล่าว ก็เพื่อความปลอดภัยของพนักงานและบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อประสานงานจากการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสCOVID-19 และยังเป็นการส่งเสริมให้พนักงานมีจิตสำนึกที่ดี ในการช่วยการรักษาความสะอาด สร้างบรรยากาศที่ดีในสถานที่ทำงาน ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็นมาตรการนะครับในการที่จะช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดให้กับพนักงานบุคลากรของอสคเองรวมถึงผู้ที่เข้ามาติดต่อภายในอสคด้วยนะครับก็เป็นมาตรการดีๆที่ห่วงใยสุขภาพของทุกๆคนครับ
ใช่แล้วค่ะ